เช้านี้ผมลงรูปนะลงข่าวเจ้ายอดศึกครับจากรัฐฉานกาศนำกองกำลังติดอาวุธ เข้าต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าก็เลยภูมิใจนะครั้งหนึ่งผมเคยได้ไปเยี่ยม ท่านนะครับนะก็เป็นผู้นำของชาวไทยใหญ่นะ ประชาชนก็รักท่านมากผมไปที่ดอยไตแรงมานะชีวิตที่นั่นก็เรียบง่ายนะเหมือนประเทศไทยเมื่อสมัยตอนผมเด็กๆเลยครับเหมือนชีวิตผมในวัยเด็กเลยผมไปดอยไตแรงผมรู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าไม่ได้หมายว่าไม่ได้มองว่าอะไรบอกคือว่าคิดถึงในวัยเด็กนะเพราะว่าบ้านผมนะสมัยก่อนอยู่ที่ ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตากมันก็คล้ายๆดอยไตแรงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนเหมือนกันแบบนั้นเลยนะมีแต่ดินแดงดินโคลนนะแล้วช่วงที่ผมไปนี่ฝนตกโอ้โหไม่ต้องห่วงนะที่โคลนเดินที่ติดรองเท้าเต็มไปหมดแล้วนะ ก็ได้ไปพักที่บ้านพักรับรองที่ดอยไตแรงก็ติดอยู่บ้านท่าน เจ้ายอดศึกนะครับแล้วก็มีทหารไตแรงนะพาผมทัวร์นะพาไปเยี่ยมชม สวนกาแฟ ดูการฝึกทหาร นะขับรถดู ชีวิตวิถีชีวิตผู้คนที่นั่นนะครับนะ แต่ก็เขาก็ขอว่าจะถ่ายรูปนะก็เลย ได้ถ่ายแค่บางจุดนะบางจุดก็เป็นพื้นที่หวงห้ามเจ้ายอดศึกรบไม่เคยแพ้พม่าเลยประวัติศาสตร์เจ้าศึกตั้งแต่รบมาไม่เคยแพ้ไม่ทันฟังเพลงเลยเดี๋ยวเมื่อไหร่จะร้องให้ฟัง2ต่อ2โอเคป่ะจ๊ะ <laughs> ก็ ไปเที่ยวดอยไตแรงมาแล้วก็ไปทานอาหารก็แบบบ้านๆเลยนะครับนะผัดผักนะครับผัดผัก แล้วก็มีต้มจืดแล้วก็นอนพักที่บ้านรับรองรับรองก็เป็นเรือนรับรองนะครับไม่ต้องมีแอร์ครับที่นั่นหนาวมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำอุ่น <laughs> โคตรหนาวโคตรหนาวแล้วก็ไม่มีน้ำอุ่นนะครับก็ทางตอนที่เราไปนะครับทางเจ้าได้ให้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดเครื่องไฟนะครับ ไฟฟ้าที่นั่นก็จะดับนะครับในเมื่อเวลาถึงเวลาสมควรก็จะดับไฟลงแต่วันนั้นที่พอเราอยู่กันนี่นะเจ้าให้ติดเครื่องไฟให้เรานะครับนะเฉพาะกลุ่มคณะเราเนี่ยจนถึง 3 ทุ่มสิทธิพิเศษนะเพื่อจะได้ชาร์จแบตมือถือชาร์จอะไรกันเต็มที่หน่อยนะครับนะ แต่ว่าห้องนอนนะเป็น ไม่มีม่านนะครับมานอนก็เขินๆนะนอน <laughs> แบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ต้องระมัดระวังนะคนเดินผ่านนะเพราะว่าเป็นหน้าต่างกระจกแต่ว่าไม่มีผ้าม่านก็ได้วิถีชีวิตแบบบ้านๆอากาศดีมากนะชื้นเย็นสบายนะผมก็ไปเดินเล่นนะเดินไปโหเดินไป ในหมู่บ้านคนเขาคงงงไอ้นี่ขายผมเดินไปคนเดียวนะ กล้องอันหนึ่งก็เดินไปเรื่อยนะเดินไปตื่นแต่เช้าผมเดินไปคนเดียวนะ แล้วก็ไลฟ์สดผมไปคนเดียวด้วยผมไลฟ์สดที่ดอยไตแรงนะครับนะดอยไตแรงคือ มีคลื่นนะครับโทรศัพท์ของ AIS นะครับนะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็เลยได้ใช้ อินเทอร์เน็ตไลฟ์ใครถ้าเกิดใครเคยดูจะเห็นว่าผมเคยไลฟ์สด จากดอยตะแลงมาใช่ไหมตอนนั้นผมเดินเที่ยวใน ชาวบ้านเขาคงงงๆนะว่าไอ้นี่ใครวะแม่งแต่งตัวก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็ยังมาเดิน พูดคนเดียวเนี่ยแต่เคยไปพักอันนี้แชร์ให้ฟังครับนะก็เลยลงรูปอดีตเก่าๆนะเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นยังผมยาวๆอยู่เมื่อคืนที่ว่าพวกเราคงได้ฟังมีโอกาสได้ดูการประชุมอภิปรายนะเรื่อง รัฐธรรมนูญ สรุปก็พ่ายไปเรียบร้อยรัฐธรรมนูญนะ ก็ถูกคว่ำไปเรียบร้อยแล้วโดยฝีมือของสภาเห็นมีสสบางท่านนะขึ้นยืนประท้วงนะว่าสภานี้นะเป็นสภาโจ๊กก็เลย walk out ออกจากห้องไปผมว่าท่านจะหล่อวันนี้ท่าน บอกพรรคท่านถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเพราะท่านหาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญท่านหาเสียงว่าท่านจะอะไรนะ ไม่สนับสนุนเผด็จการท้ายสุดท่านก็โกหกประชาชนดังนั้นการ walk out ในสภามันไม่มีเลยมันก็แค่เป็นเรื่องของการตีกินเท่ๆไม่ได้รู้สึกว่าประชาชนไม่รู้สึกอะไรจะมีความหวังกับสสอย่างนี้นั่นก็เป็นแค่ละครฉากหนึ่งของบรรดานักเลือกตั้ง ที่พยายามชิง การหาเสียงอาศัยพื้นที่ในสภาเพื่อการสร้าง ความนิยมให้ตนเองนะ แล้วก็มีสวสบะคนหนึ่งนะ บอกว่า อะไรนะ อย่าอ้างประชาชนเอาไอ้ชิบหาย ไม่อ้างประชาชนแล้วจะอ้างหมาที่ไหนนะ ที่พวกมึงอยู่ในนั้นมึงก็อ้างมึงทำงานเพื่อชาติและประชาชนนะครับผมไม่อยากเชื่อผมได้ยินอันนี้ถ้ากูอยู่ในสภาแล้วสวยบอกให้นะ ไอ้ชิบหาย ไม่อ้างประชาชนแล้วแค่อ้างหมาที่ไหนครับนะประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นในสมัยยุคโบราณสมัยโบราณนะมีกษัตริย์มีพระราชาแล้วแต่จะเรียกนะแล้วแต่ประเทศก็ปกครองประเทศมีสงครามนะก็นำทัพออกรบมีขุนศึกคู่ใจใช่ไหมนั่นคือในสมัยโบราณ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอำนาจของกษัตริย์ แล้วก็ บรรดาขุนนางแต่ก็มายุคหนึ่งนะครับนะ ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณบรรดาขุนนางอำมาตย์ทั้งหลายแหล่นะไม่อยากจะมอบอำนาจ ไว้ให้แก่คนคนเดียวนะ ถ้าเราเคยดูภาพยนตร์การมอบอำนาจไว้ให้คนคนเดียวเนี่ยถ้าเป็นคนดีก็ดีถ้าเป็นคนไม่ดีนี่ก็แย่เลยใช่ไหมครับนะ นั้นก็เลยเกิดเป็นระบอบของสภาขึ้นนะกษัตริย์เองก็ต้อง ฟังสภานะ ในการจะขออนุญาตยกทัพไปทำสงครามนะครับก็ต้องผ่านสภานะถ้าสภาไม่อนุญาตนะโดยการจะขอเสบียงอาหารหรือการจะขอกำลังคนนะ ก็ต้องผ่านสภาสภาจะเป็นคนลงมติสู้หรือจะถอยแล้วแต่ก็ใช้สภานั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยนั่นก็คือใช้สภาช่วยกันตัดสินใจเพราะว่าไม่งั้นกษัตริย์บ้าอำนาจก็แย่เลยใช่ไหมครับนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะยกทัพไปไหนก็ยกทัพอยากจะ ขูดรีดภาษียังไงก็ทำได้นั้น ในอดีตอาจจะมีแต่การสู้รบชิงดินแดนแต่หลังจากถึงระยะหนึ่งครับผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายสงครามหันมามุ่งพัฒนาประเทศต่างๆคนต่างมีกำลังกล้าแข็งการที่รบกันเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์ก็เริ่มเปลี่ยนมาทำการค้าแล้วก็ใช้การรบก็สำคัญแต่การบริหารบ้านเมืองสำคัญกว่าจึงมีสภาเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยโบราณสภาก็มีหน้าที่ในการออกกฎหมายเพื่อจะบริหารบ้านเมืองให้ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่าง นี่คือจุดเริ่มต้นระบอบประชาธิปไตยมันมีรากเหง้ามาแบบนั้นบ้านเราก็เหมือนกันนี้เราปกครองระบอบประชาธิปไตยในอดีตเราปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่เราก็เปลี่ยนการปกครอง2475เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเจ้าแผ่นดินนะเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ท่านก็ประกาศสละอำนาจแต่ไม่ได้ให้ใครคนใดคนหนึ่งท่านสละอำนาจให้กับประชาชนให้แก่ปวงชนชาวนั้นอำนาจนะวันนี้ตั้งแต่2475นะที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย อำนาจนะครับ ของกษัตริย์ในอดีตได้ถูกส่งมอบให้กับประชาชนว่าท่านสละอำนาจแล้วก็ได้เกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่วันนั้นนะ ก็มีการเลือกตั้ง แต่ท้ายสุดนะครับคนที่ ชิงอำนาจจากพระเจ้าแผ่นดินมาก็ไม่ได้ทำตามเจตนารมณ์ ก็ยัง เอาอำนาจไปอยู่กับตัวเองบ้านเมืองเราก็วุ่นวายมาโดยตลอดประชาชนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงไม่เคยได้มีอำนาจก็จะมีพวกขุนทหารนะ พวกนักการเมืองนะเป็นคนใช้อำนาจนั้นทั้งนี้อำนาจของประชาชนนะแต่ถูกพวกทหารนักการเมืองเอาไปใช้ ข้าราชการเอาไปใช้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมผมก็เลยงงว่าเราปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ออกเสียงประชาชนทำได้อย่างเดียวแค่กาบัตรลงคะแนน มีสิทธิ์แค่ว่าคุณจะเลือกใครเท่านั้นเอง ที่เหลือเลือกไปแล้วมันจะทำเหี้ยอะไรยำส้นตีนอะไรก็ทำได้แล้วครับ นี่แหละครับระบอบประชาธิปไตยผมว่าแม่งไม่ใช่ก็อยากให้พวกเรานะครับ ลองคิดทบทวนดูดีๆว่าวันนี้ประชาชนควรหรือยังที่จะลุกขึ้นมาเป็นใหญ่ มาเป็นเจ้าของอำนาจแล้วก็มากำหนดนโยบายในการบริหารประเทศ นะครับแล้วก็เป็นคนชี้นำประเทศ นักการเมืองเป็นคนรับนโยบายจากประชาชน ไม่ใช่นักการเมืองไม่เอานโยบายมาหลอกเรานะมาต้มเรานะครับแล้วก็พอเราให้อำนาจไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำตามที่เราต้องการ มันทำตามใจมันเราคงเห็นเนี่ยในสภาเมื่อวานแล้วแถมมีบางคนพูดเจ็บใจนะอย่าอ้างประชาชนไอ้ชิบหายกูท้ามึงเดียวๆกูดีกว่ามาเอาว่ามึงเดียวๆกูดีกว่ากูฟังแล้วกูหันไปให้คุยเต็มที่เลยกลางโต๊ะอาหารแล้วเมื่อวานเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ผู้ใหญ่นะ แล้วก็เปิดทีวีทิ้งไว้ตอนประมาณสักทุ่มสองทุ่มถ้าจำไม่ผิด นะมี สมาชิกสวะท่านหนึ่งนะอย่าอ้างประชาชนเอาไอ้ชิบหายผมพูดนี้เลยหันไปดูว่าใครวะ แล้วก็มีคนตะโกนบอกชื่อผมมาอ๋อไอ้เฮียเนี่ยแล้วไม่เคยรู้จักแม่งเลยเป็นใครวะทำไมมึงแม่งเลวขนาดนี้วะนะถ้ามึงไม่ฟังประชาชนไม่คิดถึงประชาชนแล้วมึงจะเข้ามาทำงานทำส้นตีนมึงก็ลาออกสิ ถ้ามึงไม่คิดจะเข้ามาทำงานประชาชนมึงอยากจะรับใช้เผด็จการมึงก็ไปรับใช้กันที่บ้าน แต่อย่าเสนอหน้าในสภารับไม่ได้เลยใครได้ดูไหมครับ เห็นไหมสรุปสภาก็ปาหีนะ หมดแล้วความน่าเชื่อถือของบรรดานักการเมืองคุณได้อำนาจจากประชาชนไปแต่คุณใช้อำนาจไม่เป็นคุณเรื่องที่คุณควรจะกล้าตัดสินใจแสดงความกล้าหาญคุณก็ไม่ทำแต่เรื่องส้นตีนแม่งกล้าทำหน้าด้าน ไม่รู้สึกอายแล้วนี่ประชาชนเมื่อไหร่คุณจะโตกันสักทีเมื่อไหร่คุณจะตื่นกันสักที เมื่อไหร่คุณจะเลิกเป็นลูกนกสักทีนะ คุณเห็นไหมครับว่าวันนี้ ตัวแทนของคุณมันทำงานกันส้นตีนกันนะสสที่ส่งเข้าไปในสภา สวไม่เกี่ยวนะสวคุณไม่ได้มาจากประชาชนคุณมาจากทหารทหารเป็นคนเลือกคุณมาอย่าเสียงดังนะคุณควรจริงควรจะหุบปากนั่งเงียบๆผมว่าสวหลายๆคนคุณไม่ควร อ้าปากสำรอกอะไรมาเลยนะ คุณไม่ได้มาจากประชาชน อย่าเสลอได้ไหมขอร้อง ผมฟังแล้วหมั่นไส้ไอ้เหี้ยครับคือมึงไม่ได้มาเหี้ยอะไรเลยอยู่ดีเขาก็แต่งตั้งมึงเข้ามาแล้วมึงก็รู้สึกเป็นใหญ่เหลือเกินไอ้สัส แล้วก็กลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศสวมันอะไรมันใหญ่นั่นแหละวะไอ้เหี้ยนะพวกเรานะวันนี้นะยังอดทนกันนะวันนี้ เด็กๆออกมาต่อสู้เรียกร้องถูกกลั่นแกล้งรังแกทนายอานนท์นะเขียน คำร้องในเนี่ยนะมีคนนะผมเอามาลงนะมีคนหาผมแบบคือ หาเป็นข่าวปลอมอะไรบ้างนะให้กรองก่อนไม่ใช่ไปกรองส้นตีนอะไรหรอกครับนะ สื่อเขาเอามาลงก็แสดงว่ามันต้องมีข่าวจริงเนี่ยผมเอาของปลอมมาลงเนี่ยเรื่องบางเรื่องผมไม่รู้ไม่กล้าหรอกผมต้องใช้วิธีการแชร์ถ้าเรื่องไหนผมรู้ว่าชัดเจนผมก็จะลงในตัวเองแต่เรื่องไหนผมไม่รู้ผมก็จะแชร์มาต้องเข้าไปดูแหล่งข่าวอย่างทนายอานนท์เนี่ยเขาใช้การเขียนทำแถลงต่อศาลเรื่องของการประกันตัวเพราะการอยู่ในคุกไม่ปลอดภัยนั้นไอ้พวกสลิมสเลอนะครับก็ หาผมแม่งมั่วอะไรเงี้ยคือจะไปมั่วเหี้ยอะไรลายมือเขาเขียนอยู่ชัดเจนนะครับเขาเขียนเป็นการประกอบคำแถลงต่อศาล เขียนด้วยลายมือเขียนที่ศาลไม่ได้เขียนจากคุก นะมีคนบอกเอ้ยในคุกก็ไม่เขียนจดหมายไอ้เหี้ยเอ้ยก็เขาไม่ได้เขียนที่คุกก็เขียนที่ศาลแล้วทนายก็ถ่ายมาลงให้ เพราะทนายอานนท์เป็นทนายของบรรดาเด็กๆนะเขาก็ ใช้การแถลงเพื่อยื่นในการประกอบยื่นประกันตัวนะ นั้นจะมั่วไหนมันก็เอ้ยมันจะเขียนจดหมายไปได้ไงจะเขียนจดหมายมันก็ต้องมีการควบคุมต้องตรวจอะไรเงี้ยก็กูก็ตอนแรกกูก็สงสัยเหมือนกันนะ แต่พอรู้ความจริงแล้วนะ ก็คือไม่ได้เขียนจากคุก มาเขียนที่ศาลนั้นฟังแล้วก็ อย่าสลิมกันให้มากนะไอสัตว์น่ารำคาญ นะไปสลิมที่อื่นอย่ามาสลิมที่นี่กูเกลียดโคตรเกลียดแม่งเลยแม่เย็ดสลิมเนี่ย อยู่ใกล้ๆถีบแม่งหมดไอสัตว์อย่ามาใกล้กูนะกูเหม็นสลิมมากเลยวันนี้ผมอยากเห็นประชาชนนะเริ่ม หวงแหนสิทธิ์ของตัวเองนะครับคุณเห็นไหมว่าการที่คุณนะ หลงกลทหารนะพอทหารมันยึดอำนาจไปมันไม่คืนเนี่ยนะตอนนี้มันเขียนกติกาเอาเข้ามาเองเลยเห็นไหมครับประชาชนวันนี้แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเขียนกติกาถ้าอย่างโอ้โหนะไอ้พวกสมุนมันก็เขียน กติกาซะจนเราแก้อะไรไม่ได้เลยนะผมไม่เคยเจอเลยชั่วช้าสามานกันนะก่อนนะ อำนาจเป็นของประชาชนเนี่ยมึงเขียนอำนาจเป็นของมึงเองซะเลยนะเขียนอำนาจของตัวเองเฉยเลยงงมากแล้วก็แก้ไม่ได้ วันนี้ประชาชนก็มีหน้าที่อย่างแค่ไปลงกาคะแนนนะวันนี้นะประชาชนมันควรจะโตได้แล้วนะวันนี้เขาให้แค่ไปกาลงคะแนนแค่นี้เหี้ย เลือกผิดก็ไม่มีสิทธิ์เลือกใหม่คือสรุปถ้าเลือกมาแล้วนะแม่งหลงกลมาแล้วนะก็ต้องจอมทนนะซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะประชาธิปไตยนะประชาชนคือเจ้าของอำนาจถึงแม้จะส่งมอบอำนาจให้กับตัวแทนไปแล้วถ้าตัวแทนผิดสัญญาเราก็มีสิทธิ์ที่จะถอดเราก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เราก็มีสิทธิ์ชุมนุมเรียกร้องมีสิทธิ์แสดงพลัง แต่ไม่ใช่ว่ามึงแม่งไอ้เหี้ยพอได้อำนาจแล้วกูจะทำอะไรก็ได้ นะมึงกำลังเข้าใจผิดหรือเปล่า ประชาชนก็เข้าใจผิดไอ้คนใช้อำนาจเข้าใจผิด วันนี้สภาเนี่ย ได้รับมอบอำนาจจากประชาชนคุณควรจะทำหน้าที่สมศักดิ์ศรีอย่าเอาข้อบังคับสภามาอ้างกับประชาชนไอ้ส้นตีนถ้าข้อบังคับมึงไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเจริญขึ้นวันนี้ประชาชนให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหาปากท้อง มากกว่ามาสนใจในข้อบังคับการประชุมเพราะ ถึงพวกมึงจะกอดข้อบังคับการประชุมยังไงกูก็ไม่เห็นมึงประชุมจะเรียบร้อยส้นตีนเลยเลยพวกมึงจะยึดมั่นในข้อบังคับการประชุมยังไงประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์ส้นตีนเลยเลยนะครับนะ ดังนั้นกูรำคาญมากเลยข้อบังคับการประชุมพวกมึงเนี่ยมึงควรจะท่องให้ขึ้นใจว่าหน้าที่พวกมึงคืออะไรไม่ใช่มาสนใจท่องแต่ข้อบังคับการประชุมแม่เย็ดใช่ไหมสิ่งที่มึงต้องให้สำคัญอันดับหนึ่งคือว่าเฮ้ย วันนี้นะปัญหาของประชาชนปัญหาประเทศชาติ มึงควรจะต้องจำให้แม่นๆนะมึงต้องจำให้ได้หน้าที่พวกมึงคืออะไร นะครับ ไม่ใช่แม่งมานั่งท่องอยู่แต่ข้อบังคับการประชุมไอสัตว์มึงให้ความสำคัญกับข้อบังคับการประชุมมากกว่าความทุกข์ของประชาชนได้ไง สภาส้นตีนเนี่ยถ้ากูอยู่ข้างในนะกูไม่สนใจหรอกเว้ย กูว่าพวกมึงไม่เคยพูดถึงเลยนะเว้ยวันนี้ พวกมึงไม่เคยพูดถึงหน้าที่พวกมึงไม่เคยพูดถึงบทบาทเลยเว้ยบทบาทของพวกมึงคืออะไรหน้าที่พวกมึงคืออะไร เขาให้มึงมาบริหารประเทศ นำพาความเจริญนะพวกมึงก็แม่งอ้างข้อบังคับระเบียบส้นตีนอะไรไม่รู้ จริงระเบียบแนวทางนี้เขาต้องการเพื่อให้พวกคุณทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่เอามาใช้ในการเล่นเกมนึกบอกถ้ากูมีโอกาสเข้าสภาสักครั้งนึงกูจะให้ควยแม่งในสภาอะไรสัตว์พวกมึงนะกูทนฟังมึงมาตั้งแต่เด็กจนบัดนี้มึงก็สนใจแต่เรื่องของมึง ทั้งนี้มึงอาสามาทำงานเพื่อประชาชน แต่มึงก็สนใจแต่เรื่องของมึงสิทธิ์ของมึง แต่มึงไม่เคยสนใจสิทธิ์ของประชาชนนั้นมันมีสสคนไหนกล้าพูดว่ากลัวข้อบังคับกูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์ถ้ากูเข้าไปนะกูไม่สนใจในข้อบังคับ กูจะอ้าง ความเป็นตัวแทนของประชาชนเข้ามาทำงานประชาชนให้กูมาทำงานดังนั้นสิ่งที่กูทำถ้ามันเป็นผลประโยชน์ประชาชนกูไม่สนหรอกข้อบังคับการประชุมเย็ดแม่นะมึงเอาแต่ข้อบังคับการประชุมแล้วท้ายสุดประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรพอที่เลยสภาปาหีลิเกเงี้ยทุเรศ ขอกูสักครั้งเดียวในชีวิตนะถ้ากูเข้าไปในนั้นนะมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์กูจะให้สภานะประธานสภาหน้าหงายเลยก็ดูนะ คุยแม่งไอ้เหี้ยให้ประชุมเรื่องผลประโยชน์ประชาชน ไอ้สัตว์แม่งประชุมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มึงถามตัวมึงเองดีกว่าวันนี้ประชาชนให้มึงเข้าไปทำอะไรกันดูแล้วแม่งหมดสิ้นศรัทธานะครับหัวงอกหัวดำเย็ดแม่ไม่ได้เรื่องพวกมึงไม่ได้ทำงานฟรีไอ้สัตว์แดกเงินเดือน เบี้ยประชุมสวัสดิการแม่งที่ทำงานโออาโอโถงไอ้สัตว์ทำงานกันส้นตีนอย่างนี้เหรอวะไอ้เหี้ยพวกมึงไม่เคยรู้สึกเลยสิ่งที่มึงรับปากประชาชนนั้นมึงไม่เคยสนใจ เย็ดแม่สนใจในข้อบังคับการประชุมจอกด่าแบบนี้เลยมีปัญหาหรือเปล่าเสียดายนะผมแม่งไม่ได้เข้าไปนะไอ้คนที่ผมส่งเข้าไปมันก็ไม่กล้าพูดแบบนี้ซะด้วยนะแต่กล้าพูดแบบนี้สักครั้งมึงเกิดแน่เลยไอ้สัตว์นะไปสนใจเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์ครับ สนใจเดี๋ยวคุณคือตัวแทนประชาชนกูไม่ได้ทำหน้าที่ให้ประชาชนประธานสภาก็ไม่ใหญ่ไปกว่าประชาชนนะเอาไหมพวกเราแม่งผมเห็นแล้วแม่งอยากตั้งพรรคอีกสักรอบเลยสัตว์ขอกูเข้าไปลุยแม่งหน่อยพวกเราใครสนใจไหมมาเข้าสมาชิกพรรคผมหน่อยวันนี้